ครับก็กราบสวัสดีนะครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่สองห้าหกห้านะครับผมสมยศเต็มนานะครับ ก็ขออำนวยอวยพรอวยชัยให้ พี่น้องชาวใต้สมุทรปราการเพื่อนพ้องน้องพี่ นะครับทุกท่านทุกคนตลอดทั้งครอบครัว จงโชคดีมีความสุขคิดการใดก็ให้สมความปรารถนา การเงินการงานก็ให้เจริญรุ่งเรืองนะครับก็ขอ อำนวยอวยชัยให้ทุกท่านทุกคนปลอดจากโรคภัยร้ายทั้งปวงด้วยเถินสวัสดีครับ
Audio Jungle.